อ่ะโอเคนะครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับ เอ ดี วี แปด กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะอ่ะวันนี้นะฮะที่ผมจะมาเล่นนะครับ ก็คือไอเกมมังกรเจ้าเก่านะครับ เป็น Dragon Jewelry of Fortune นะครับ เกมนี้รู้สึกว่าได้รับความนิยมอย่างสูงเลยนะฮะอ่ะแล้วผมก็จะพามาทุกคนมาดูกันว่าถ้าผมซื้อ free spin เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะฮะโอเค ลุย มา ดูกับ Dragon Jewelry of Fortune นะครับผมมีงบอยู่หมื่นหนึ่งนะฮะเพราะฉะนั้นผมจะซื้อสามครั้งเอ้ย สามพัน นะ มาดูกัน ลุย มาเปิ๊บเปิ๊บเปิ๊บเอาโบนัสนะครับ มาลองดูกัน spin อ่ะคราวนี้ก็มาสุ่มไอ้นี่ก่อนนะอ่ะหนึ่งไว้แล้วเว้ย มา มาสุ่มกันก่อนนะ เงียบว่ะ ต่อมาฮะ ห้าสัญลักษณ์ปริศนา ต่อไปครับ เปิบห้าสัญลักษณ์ โอ้โห สัญลักษณ์มาเยอะๆงี้ไม่ดีนะ คือสาม free spin ฮะ แต่ตัวคูณยังตัวคูณหนึ่งอยู่นะฮะ ต้องตัวคูณสักสามไว้สักสามเนี่ยกำลังดีนะครับ มาฮะ เปิบ ยี่สิบสัญลักษณ์ปริศนาฮะ เปิบตัวคูณสอง สาม free spin อ่า ไว้สอง แต่ไว้ยังแค่สองนะครับ จะมีอะไรมาอีกไหมฮะ ปึ๊บ เยอะๆไว้ก่อนเป็นดีนะ ปึ๊บ โอ้โห ไม่มี อ่ะ ไม่เป็นไร กลางๆนะครับ คูณสามไว้สอง แต่ spin น้อยไปหน่อยแค่หกนะครับ อ่ะ แต่สัญลักษณ์ปริศนาเรามีสี่สิบรอบนี้ มาดู โอ้โห ไว้ มึง ทำไม ไม่เฉลี่ยเฉลี่ยวะ <laughs> ทำไมไม่ไปอยู่แถวสองอันนึง แถวสามอันนึง เอ้ย ไว้ ไว้มันมาเองอันนึงฮะ มาว่ะ เย็ดเค big win big win ที่เท่าไหร่ครับ แปดร้อยห้าสิบห้า นะฮะ มาต่อครับ เราซื้อ free spin free spin ไปพันสามนะ อย่าลืมนะครับ เฟิบ เฮ้ย โอ้โห มังกร โอ้โห มังกรพระเอกอุตส่าห์ออกนะครับ เฮ้ย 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 ไข่ ไข่เป็นแจ็ค โอ้โห ไข่ทำไมไม่ออกมาเป็นฟักออกมาเป็นมังกรพระเอกวะ เออ นะ พันเจ็ด โอเค หายไปพันสาม ไม่เป็นไรครับ มาต่อ ชึบ ชึบ อ่ะ โบนัสมาครับ มา ลุย spin ครับ ปึ๊บ สิบสัญลักษณ์ ทุย สิบสัญลักษณ์ปริศนานะ ทำไมลิ้นกูต้องพัน หนึ่ง free spin ฮะ ต่อมาครับ ขอเยอะๆไว้ก่อน สอง free spin แล้วฮะ ต่อมาครับ หนึ่งตัวคูณครับ ไว้ยังไม่มีนะ ไว้ อ่า หนึ่งตัวคูณครับ ตัวคูณโอเคแล้ว แต่ไว้ยังไม่มานะ ไว้ยังไม่มีฮะ มันมีมันมีโอกาสที่ไว้มันจะไม่ออกไหมนะ <laughs> ปกติมันออกนะสี่ free spin ครับ ไว้มันต้องออกสักอันหนึ่งอยู่แล้วนี่ไงสามอ่า เฮ้ยโอ้โหตานี้โอเคอยู่นะฮะ แต่ spin อยากจะได้สักเก้านะ เออ น้อยไปนิดนึงนะแต่ไว้สามตัวคูณคูณสามเนี่ยโอโอเคอยู่ครับ โอเคมาดูกันเป็นยังไงนะ ปึ๊บ โอ้อยู่แถวสองแถวสามเยอะนะ สัญลักษณ์ปริศนา ดูฮะไว้ โอ้โหมึงจะเว้นแถวแถวสองไว้ทำมะเขืออะไรเนี่ย เอ็ดครับ ปึ๊บ เฮ้ยสัญลักษณ์ปริศนามา ควีนอ่าโหถ้าไม่เปิดออกมาเป็นมังกรว่ามังกร โอ้โหเอ็ดครับเอ้าแต่ก็ติดแถวมังกรเหมือนกันอ่า big win ครับพันสอง มาต่อฮะ เฮ้ยไว้แถวแรกเจ็ดเค มาแน่ๆ เออ สองพันเจ็ดสิบครับ เจ็ดเคได้อยู่ เหลืออีกสามครั้ง spin นะฮะโอเคเหลืออีกสองครั้ง ปึ๊บ อืม โอ้โห สัญลักษณ์ปริศนา ไม่ไม่ค่อยช่วยอะไรเท่าไหร่ <laughs> แจ็คอ่าได้ตัวอื่นนะฮะโอเคครั้งนี้ก็ได้อยู่มา ลุยต่อครับ เฮ้ยรอบนี้ผมว่านะ ผมจะต้องแบบดูเดือดหน่อย หกพันเลยดีกว่าอ่าไม่พูดเยอะครั้งครั้งที่สามนะครับ หกพันเลย มา อืม ปึ๊บโบนัสมาฮะ ปึ๊บ spin ครับ หนึ่งไว้มา ไว้ต้องสักสามว่ะ ปึ๊บมันผมเคยไม่เคยเอ่อผมเคย อ่าไม่ได้ตัวคูณรางวัลด้วยนะ นะครับ สาม free spin ครับ อืม สาม free spin ครับ หนึ่ง free spin กับอีก สิบห้าสัญลักษณ์ปริศนา สองไว้ฮะโอ้ตัวคูณไม่มีว่ะ ตัวคูณไม่มีว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไม่ดีมั้ง ตัวคูณขอสักหนึ่งขอสักหนึ่ง เฮ้ยตัวคูณไม่มี <laughs> เชียร์แล้ว เชียร์แล้วครับ ชิบหายแล้วครับ ตัวคูณไม่มีนี่ชิบหายนะครับ ปึ๊บ เออเรียงอย่างนี้สวย กูประชดนะเนี่ย เนี่ยตัวคูณไม่มีมันเบามากเลยครับ โอ้เปิดออกมาเป็นแจ็คเบามากอือหือไม่ไม่ ไม่แรงเลย อ่ะสิบครับ โหน่าเสียดายน่าเสียดาย อ่ะแจ็คกระเบดครับ ต่อมาฮะ ปึ๊บเออเอ็ดอ่ ว เหลือสองครั้ง ก็ไม่ได้ขาดทุนเยอะนะ ไม่ได้ขาดทุนเยอะ เฮ้ย ได้ไว้มาปลอบใจอีก <laughs> โอเค สองพันหนึ่งหายไปสี่พัน ไม่ได้เจ็บตัวเยอะแต่ รอบนี้ละมึง รอบนี้ละมึง ดู ดูเลย ดูเลย ดูไว้เลย ดอกมาครับ คูณหนึ่ง spin ครับ อือหือ ยี่สิบห้าสัญลักษณ์ปริศนาฮะ อืมหนึ่ง free spin ไม่ค่อยชอบเลย spin น้อยๆมา สาม free spin ห้า free spin ครับ อือหือ อือหือ สามไว้ครับ อ่า ตัวคูณยังไม่มา ตัวคูณยังไม่มานะ ตัวคูณมาไหมครับ ตัวคูณยังไม่มาฮะ ยี่สิบห้าเป็นห้าสิบ maximum แล้วนะ สองไว้ครับ เป็นห้าไว้แต่ตัวคูณไม่มี โอ้โห ตัวคูณไม่มี ตัวคูณมาหน่อยไหม โอ้โห ตัวคูณไม่มีครับ คูณหนึ่งครับ โอ้โห ห้าไว้ อ่ะ ดูดิว่าห้าไว้จะช่วยเราได้ อะ อะไรเราได้ไหม มีหก free spin แล้วก็สัญลักษณ์ปริศนาถึงห้าสิบอันเลยทีเดียวนะฮะ อ่ะ มาดูกันครับ ดูมันจะยิงไว้ยังไง แถวสามมันจะยิงเข้าไหม ไอ้เชี่ยมึงไม่ยิงแถวสามวะ อืม อ่ะ ดอกแรกมาพันหนึ่งฮะ ปึ๊บ เออ ดอกที่สอง อ่า เฮ้ย ได้อยู่ ปึ๊บ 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 เออ เต็มเม็ดเต็มหน่วยอยู่ queen ครับ queen เพียบ อ่า โอเคครับ เป็น big win พันห้าฮะ เอ้ย ไม่แย่ ไม่แย่ โหแต่เสียดายถ้ามีตัวคูณมากกว่านี้นะ ปึ๊บ อ่า ได้อะไรครับ นี่ big win อีกสองพันสาม เอาวะ ครั้งสุดท้ายครับ มังกรมาเยอะๆ เออ มังกร เต็มแถว โอเค big win โอ้ยแค่หมื่นหนึ่ง โอ้โห ใช้ได้ ใช้ได้ครับ ใช้ได้ อ่ะ โอเค อีกสักครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ อีกสักครั้งหนึ่งมา ดูกันว่าจะเป็นเช่นไรนะครับ ครั้งหนึ่งมาครั้งสุดท้ายครับ ขอตัวคูณสามไว้สามแค่นั้นพอนะ เปิบ ตัวคูณไม่มานี่ <laughs> ใจแป้วนะฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่า ไว้กับสาม free spin ฮะ ตัวคูณ อ่ะ ตัวคูณมาแล้วเป็นสองครับ โอเค หายใจหายคอได้หน่อย ปึ๊บ สาม free spin ห้าสัญลักษณ์หนึ่งไว้ฮะ โอเค ก็กลางๆแล้วนะ นะครับแต่ถ้าได้ตัวคูณอีกหนึ่งจะดีมากเลย ไม่ออกแล้วมั้งเนี่ย ปึ๊บ <laughs> ไม่ออกแล้วนะฮะอ่ะมาดูกัน ดูกันว่าไว้สามอันนี้จะเรียงยังไงขอให้มันอยู่แถวสองแถวสามก็ได้นะ เออ ปึ๊บ โอ้โห โอ้โหเรียงอย่างนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่ะโอเค <laughs> เห็นแววเลยนะครับ ปึ๊บ เอ้ยได้โย ปึ๊บ queen อ่า queen เต็มแถว ปึ๊บ ต่อมาครับ เอ้ยติดอะไรเนี่ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอ้ย โอ้มังกรเต็มแถวครับเอ้ยแล้วก็ได้ไว้ด้วยอ่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่แย่ไม่แย่ อีกอีกอันนึงอีกครั้งนึงอ่ะอีกครั้งนึงครั้งสุดท้ายแล้วนะเดี๋ยวปิดคลิปแล้ว ปึ๊บมาโบนัส ขอดูดุขอดูดุนะ มาฮะ จัดมาครับ ปึ๊บ รอบแรกนิ่งฮะ ตัวคูณมาแล้วหนึ่งฮะ ตัวคูณต้องมาอีกอ่ะตัวคูณมาแล้วเป็นสามนะฮะ โอเคไว้มันมาของมันอยู่แล้วล่ะนะครับ อ่าตัวคูณมาอย่างนี้ สบายละ ปึ๊บอ่าห้าสิบสัญลักษณ์ปริศนาฮะ เฮ้ยแต่ free game ยังไม่ออก เฮ้ย หก free spin ครับ สอง free spin เป็นแปดอ้าวแล้วไว้กูอ่ะ อ่าสามไว้ครับอ่าเฮ้ยอันนี้ดูดีอันนี้ดูดีน่าจะหมดแล้วล่ะนะฮะ ปึ๊บปึ๊บ อ่ะโอเค เฮ้ยอันนี้ดูดีอันนี้ดูดี คูณสามกับ ไว้ฮะ แล้วก็ปิดสัญลักษณ์ปริศนาห้าสิบขอร้องมึงอยู่แถวสองกับแถวสามให้กูเฮ้อะนะ นะครับ ยิงแถวสามอีกแล้ว โอ้โหมึงจะเว้นไอ้ยิงแถวสี่อีกแล้วเมื่อกี้ เฮ้ยอย่าแค่มังกรพระเอก เฮ้ย เอาว่ะมังกรพระเอกมาฮะ เจ็ดแค่สามพันหกโอ้โห ได้อยู่ฮะ อ่ะแจ็คมาฮะ มังกรพระเอกมาครับเมื่อกี้ เฮ้ยไหว เออ big win พันแปดไป เบาๆครับ อืม เฮ้ยแจ็คว่ะ มีไว้มาเสริมเติมแต่งด้วยฮะ เฮ้ยมังกรพระเอกอือหือดูดีเลยสองครั้งครับ เฮ้ย ไข่มาไข่เป็นคิงฮะ ต่อมาฮะของมังกรเด็ดๆปึ๊บ โอ้โห <laughs> ไอ้นี่ไอ้นี่มันไม่ค่อยมาไอ้สัญลักษณ์ปริศนานะครับอ่ะโอเคก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามด้วยนะครับอ่ะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ